อะไรก็ถ่ายลง แต่ว่า เอ่อคนที่สนใจเราก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะเราช่องเล็กๆโขลกเครื่องโขลกเครื่องทำน้ำยา น้ำยากะทิเสร็จแล้วนะ น้ำยากะทิก็ให้เด็กน้อย ส่วนน้ำยาป่านี่ก็เป็นของผู้ใหญ่โขลกเครื่องโขลกเครื่องทำน้ำยา น้ำยากะทิเสร็จแล้วนะ น้ำยากะทิก็ให้เด็กน้อย ส่วนน้ำยาป่านี่ก็เป็นของผู้ใหญ่ นี่คือความคิดของยายการก็จะประมาณนี้แหละ เนาะ ถ้าคนไม่รักไม่ชอบไม่ไม่เป็น เอฟ ซี กันจริงก็จะไม่มาติดตามก็จะไม่ดูเราก็กำลังใจเขาเนาะ แต่เราก็ลงไปมีหน้าที่ลงก็ลงไป เนาะแค่นี้มันก็คอนเทนต์มันบ้านเนาะก็เข้าใจอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะไปเอาคอนเทนต์ไปวุ่นวายตื่นเช้ามาก็วุ่นวายอยู่กับอาหารในครัวเพื่อนๆจ๋า ไม่ได้อะไรมากมายวุ่นวายวุ่นวาย กำลังใจเขาเนาะ แต่เราก็ลงไปมีหน้าที่ลงก็ลงไป เนาะแค่เขาก็จะเลื่อนผ่าน อืมมาเล่นจุดนี้เราเข้าใจแล้วเข้าใจจริงๆเราต้องสร้างคอนเทนต์ให้เหนือให้ แค่นี้มันก็คอนเทนต์มันบ้านเนาะก็เข้าใจอยู่แต่ก็ไม่รู้จะไปเอาคอนเทนต์ไป นี่คือความคิดของยายการก็จะประมาณนี้แหละ เนาะ ถ้าคนไม่รักไม่ชอบไม่ไม่เป็น เอฟ ซี กันจริงก็จะไม่มาติดตามก็จะไม่ดูเราก็แค่นี้มันก็คอนเทนต์มันบ้านเนาะก็เข้าใจอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะไปเอาคอนเทนต์แต่เมื่อวานนี้ก็ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จวันนี้ก็ต้องต่ออีกเพราะว่าฝุ่นบ้านในการนั้นเยอะ ตื่นเช้ามาก็มาประกอบอาหาร เย็นวันนี้เขาก็คงจะเบื่อ นอกจากคนที่จะรักเราจริงๆก็ถึงจะมาดูเรามาชมเรามาคอมเมนต์เรานะนี่คือความคิดแอบเอาเอาเรื่องจริงมาพูดเลยล่ะ เป็น ไม่ว่าจะวันไหนๆวันนี้วันวันเสาร์เนาะก็จะพิเศษหน่อยทำเยอะกินทั้งวันลูกทำอะไรก็ถ่ายลง แต่ว่า เอ่อคนที่สนใจเราก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะเราช่องเล็กๆเป็น ไม่ว่าจะวันไหนๆวันนี้วันวันเสาร์เนาะก็จะพิเศษหน่อยทำเยอะกินทั้งวันลูกคลิปลงอ่ะ คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์แล้วแต่ว่าเราจะชอบบุคคลคนนั้นเราก็ไปติดตามไปกดให้กำลังใจไปคอมเมนต์ให้กำ เป็น ไม่ว่าจะวันไหนๆวันนี้วันวันเสาร์เนาะก็จะพิเศษหน่อยทำเยอะกินทั้งวันแค่เขาก็จะเลื่อนผ่าน อืมมาเล่นจุดนี้เราเข้าใจแล้วเข้าใจจริงๆเราต้องสร้างคอนเทนต์ให้เหนือให้ โขลกเครื่องโขลกเครื่องทำน้ำยา น้ำยากะทิเสร็จแล้วนะ น้ำยากะทิก็ให้เด็กน้อย ส่วนน้ำยาป่านี่ก็เป็นของผู้ใหญ่ทำอะไรก็ถ่ายลง แต่ว่า เอ่อคนที่สนใจเราก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะเราช่องเล็กๆเมื่อวานนี้ก็ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จวันนี้ก็ต้องต่ออีกเพราะว่าฝุ่นบ้านในการมันเยอะ ตื่นเช้ามาก็มาประกอบอาหาร เย็นวันนี้โขลกเครื่องโขลกเครื่องทำน้ำยา น้ำยากะทิเสร็จแล้วนะ น้ำยากะทิก็ให้เด็กน้อย ส่วนน้ำยาป่านี่ก็เป็นของผู้ใหญ่โขลกเครื่องโขลกเครื่องทำน้ำยา น้ำยากะทิเสร็จแล้วนะ น้ำยากะทิก็ให้เด็กน้อย ส่วนน้ำยาป่านี่ก็เป็นของผู้ใหญ่ไปเป็นของผู้ใหญ่เนาะ นี่เครื่องแกงเน้นๆ วุ่นวายตื่นเช้ามาก็วุ่นวายอยู่กับอาหารในครัวเพื่อนๆจ๋า ไม่ได้อะไรมากมายวุ่นวายวุ่นวาย แปลกแปลกแบกแบกจากคนอื่นเขา เออถึงจะมีคนมาดูเราเยอะ เอ ไอ ถึงจะดันเราไปไกลๆไอ้แค่ทำกับข้าวโน่นนั่นนี่คลิปลงอ่ะ คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์แล้วแต่ว่าเราจะชอบบุคคลคนนั้นเราก็ไปติดตามไปกดให้กำลังใจไปคอมเมนต์ให้กันเมื่อวานนี้ก็ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จวันนี้ก็ต้องต่ออีกเพราะว่าฝุ่นบ้านในการมันเยอะ ตื่นเช้ามาก็มาประกอบอาหาร เย็นวันนั้นในครอบครัวการเป็นอยู่ในชีวิตของเราทุกทุกวันให้เพื่อนดูวุ่นวายตื่นเช้ามาก็วุ่นวายอยู่กับอาหารในครัวเพื่อนๆจ๋า ไม่ได้อะไรมากมายวุ่นวายวุ่นวาย เนาะ แล้วแต่ ใครมันว่าจะทำอะไรถ่ายอะไรทำกำลังใจเขาเนาะ แต่เราก็ลงไปมีหน้าที่ลงก็ลงไป เนาะเขาก็คงจะเบื่อ นอกจากคนที่จะรักเราจริงๆก็ถึงจะมาดูเรามาชมเรามาคอมเมนต์เรานะนี่คือความคิดเอาเอาเรื่องจริงมาพูดเลยล่ะ เป็น ไม่ว่าจะวันไหนๆวันนี้วันวันเสาร์เนาะก็จะพิเศษหน่อย ทำเยอะกินทั้งวัน ชอบในตัวตนของเรา รักในตัวตนของเราจริงๆเขาถึงจะมาติดตามมาดูเรา แต่ส่วนมากอะตอนนี้ใครๆเขาก็ทำเยอะเนาะทำ คลิปนี้ก็เหมือนกันไม่รู้จะถ่ายอะไรหรอกมาลงอ่ะเราทำอะไรเราก็ถ่ายมาลงสะดวกถ่ายก็ถ่ายไม่สะดวกถ่ายก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ครีเอเตอร์ เป็น ไม่ว่าจะวันไหนๆวันนี้วันวันเสาร์เนาะก็จะพิเศษหน่อยทำเยอะกินทั้งวัน คลิปลงอ่ะ คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์แล้วแต่ว่าเราจะชอบบุคคลคนนั้นเราก็ไปติดตามไปกดให้กำลังใจไปคอมเมนต์ให้กำ คลิปนี้ก็เหมือนกันไม่รู้จะถ่ายอะไรหรอกมาลงอ่ะเราทำอะไรเราก็ถ่ายมาลงสะดวกถ่ายก็ถ่ายไม่สะดวกถ่ายก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ creator เขาก็คงจะเบื่อ นอกจากคนที่จะรักเราจริงๆก็ถึงจะมาดูเรามาชมเรามาคอมเมนต์เรานะนี่คือความคิดแอบเอาเอาเรื่องจริงมาพูดเลยล่ะนี่ไปของผู้ใหญ่เนาะ นี่เครื่องแกงเน้นๆเนาะ แล้วแต่ ใครมันว่าจะทำอะไรถ่ายอะไรเนาะ แล้วแต่ ใครมันว่าจะทำอะไรถ่ายอะไรร้านอยู่ครบ เนาะเราก็จะทำขึ้น ดีไม่ดีกินถึงพรุ่งนี้วันอาทิตย์ เวลาการทำของก็จะทำได้เยอะนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้มันก็คอนเทนต์มันบ้านเนาะก็เข้าใจอยู่แต่ก็ไม่รู้จะไปเอาคอนเทนต์ เป็น ไม่ว่าจะวันไหนๆวันนี้วันวันเสาร์เนาะก็จะพิเศษหน่อยทำเยอะกินทั้งวันลูกเนาะ แล้วแต่ ใครมันว่าจะทำอะไรถ่ายอะไรร้านอยู่ครบ เนาะเราก็จะทำขึ้น ดีไม่ดีกินถึงพรุ่งนี้วันอาทิตย์ เวลาการทำของก็จะทำได้เยอะนะคะ ทำช่องไว้รักษาช่องเราไว้ นี่แหละคือการแสดง <laughs> เป็นตัวเป็นตนของเราตัวตนของการก็เตือนมาอันนี้มันก็คอนเทนต์มันบ้านเนาะก็เข้าใจอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะไปเอาคอนเทนต์แปลกๆที่ไหนแหละเนาะเอายายการพูดมากี่นาทีแล้วนะ แป๊บเดียวสามนาทีกว่าแล้วนะขอบคุณสำหรับการรับฟังเนาะเออยาวเกินไปแล้วเพื่อนจะชมหรือเปล่าเนาะสวัสดีค่ะ นี่แหละแปลกๆแหวกๆจากคนอื่นเขา เออถึงจะมีคนมาดูเราเยอะ เอ ไอ ถึงจะดันเราไปไกลๆแค่ทำกับข้าวโน่นนั่นนี่ คลิปนี้ก็เหมือนกันไม่รู้จะถ่ายอะไรหรอกมาลงอ่ะเราทำอะไรเราก็ถ่ายมาลงสะดวกถ่ายก็ถ่ายไม่สะดวกถ่ายก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ creator นี่คือความคิดของการก็จะประมาณนี้แหละ เนาะ ถ้าคนไม่รักไม่ชอบไม่ไม่เป็น เอฟ ซี กันจริงก็จะไม่มาติดตามก็จะไม่ดูเราก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทำกับข้าวอีกเหมือนเดิมวันนี้ทำน้ำยาขนมจีนนะคะมีทั้งน้ำยาป่าน้ำยากะทิเนาะในการกำลังโขก คลิปนี้ก็เหมือนกันไม่รู้จะถ่ายอะไรหรอกมาลงอ่ะเราทำอะไรเราก็ถ่ายมาลงสะดวกถ่ายก็ถ่ายไม่สะดวกถ่ายก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ creator ก็วุ่นวายอยู่กับอาหารการกินในครัวเนาะเมื่อวานก็ทำงานบ้านทั้งวัน ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว งานบ้านทำทั้งวันเลย คลิปนี้ก็เหมือนกันไม่รู้จะถ่ายอะไรหรอกมาลงอ่ะเราทำอะไรเราก็ถ่ายมาลงสะดวกถ่ายก็ถ่ายไม่สะดวกถ่ายก็ไม่รู้จะทำยังไงละ creator นี่ก็จะรีดเสื้อผ้า ให้ลูกให้หลานถ้าไม่รีดวันนี้ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เนาะวันอาทิตย์นั่นเห็นไหม งานเยอะอยู่แต่ถ้าคันเจ้าเราจะถ่ายแต่งานแปลกที่ไหนเลยเนาะเอายายการพูดมากี่นาทีแล้วนะ แป๊บเดียวสามนาทีกว่าแล้วนะขอบคุณสำหรับการรับฟังเนาะเออยาวเกินไปแล้วเพื่อนจะชมหรือเปล่าเนาะอันนี้มันก็คอนเทนต์มันบ้านเนาะก็เข้าใจอยู่แต่ก็ไม่รู้จะไปเอาคอนเทนต์ไป ใส่เอาใส่ถ้วยไว้ก่อนเพราะว่ายังโขกปลาไม่เสร็จเนาะยังโขกปลาไม่เสร็จ เดี๋ยวของปลาเสร็จค่อยค่อยว่ากัน นี่คือความคิดของยายการนะก็จะประมาณนี้แหละ เนาะ ถ้าคนไม่รักไม่ชอบไม่ไม่เป็น เอฟ ซี กันจริงก็จะไม่มาติดตามก็จะไม่ดูเราก็เนาะ แล้วแต่ ใครมันว่าจะทำอะไรถ่ายอะไรสวัสดีค่ะเขาก็คงจะเบื่อ นอกจากคน